พูดไปแล้วคุณจะตกใจว่าพระเยซูคริสต์ได้สอนถึงการเงินการลงทุนการทำกำไรดอกเบี้ยและอาจจะพูดถึงเงิน criptocurrency เงินดิจิตอล มันเป็นอุปมาที่อยู่ในบทแมทธิว 25 ว่าด้วยเรื่องเงินตะลัน คำว่าตะลันหรือ talent ที่เราเรียกกันทุกวันนี้นั่นแหละครับ แล้วก็อีกบทหนึ่งก็คือในลูกาบทที่ 19 ข้อที่ 11 ผมจะยกพระธรรมท่อนนี้นะครับในเรื่องเงิน 10 มินา เรื่องก็คือมีเจ้านายคนหนึ่งที่จะต้องเดินทางไปแดนไกลเพื่อจะรับการแต่งตั้งเป็นกษัตริย์หรือเป็นคณะรัฐมนตรีอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วก็ก่อนไปเนี่ยเขาได้เรียก บ่าวของเขาผู้รับใช้หรือคนใช้ของเขามาทั้งหมดมี10 คน เขาให้ไปคนละเหรียญนะครับทั้งหมด10 เหรียญเดี๋ยวฟังดูมันจะใช่บิทคอยน์หรือเปล่านะครับ พอเจ้านายคนนั้นได้รับการแต่งตั้งเสร็จก็เดินทางกลับ แล้วบรรดาคนรับใช้เนี่ยเขาก็ทยอยมารายงานตัว คนแรกเขาบอกว่าท่านครับท่านให้มา1 มินาผมทำได้10แล้วเจ้านายก็บอกว่า ท่านเป็นทาสที่ดีเจ้าเป็นทาสที่ดีสัตย์ซื่องั้นจงไปปกครอง10 เมืองก็แล้วกัน คนที่สองบอกว่าท่านครับผม1 เหรียญที่ท่านให้มาผมทำกำไรได้5เจ้าเป็นทาสที่ดีแล้วก็สัตย์ซื่องั้นจงไปปกครอง5 เมืองก็แล้วกัน ส่วนคนที่สามมาแล้วก็พูดด้วยน้ำเสียงประชดประชันน้อยใจ แล้วก็เชิงด่าเจ้านายด้วยว่า ท่านครับ ท่านเป็นคนที่น่ากลัวน่าเกรงขามทั้งเข้มงวดและก็ถี่ถ้วนท่านเก็บผลที่ไม่ได้ลงแรงด้วยตัวเองได้รับในสิ่งที่ท่านไม่ได้สร้างและไม่ได้ผลิต ผมกลัวท่านมากก็เลยเอา1 เหรียญนั้นไปขุดฝังไว้ในดิน เท่านั้นแหละเจ้านายโกรธมาก ถึงกับบอกว่าไอชาติชั่ว ถ้ารู้ว่าเราเป็นคนแบบนี้ทำไมเจ้าไม่เอา1 เหรียญน้อยนิดอันนี้ไปฝากธนาคารเพื่อเราเดินทางกลับมาจะได้กำไรจากมันบ้าง ในเมื่อเจ้าเป็นคนแบบนี้ เพราะฉะนั้นเราจึงเอา1 เหรียญนี้ไปให้กับคนที่มี10 เหรียญ ทันใดนั้นก็มีฝูงชนถามว่า เขามีอยู่ถึง10 เหรียญแล้วทำไมจะต้องริบของคนนี้ไปให้กับคนนั้นด้วย ทั้งที่เขามีมากอยู่แล้วและเขาเป็นคนเก่งหาเงินได้ นี่เป็นอุปมาอุปไมยที่พระเยซูได้สอนไว้ มันเปรียบเทียบถึงแผ่นดินสวรรค์ แต่บางคนเขามาตีความทางด้านการเงิน เมื่อคุณขี้เกียจ อยู่อย่างผู้แพ้ แพ้ทุนนิยม แพ้ AI แล้วก็ปากเสีย วันๆอยู่กับการด่าคนอื่น ติคนอื่น ก็มีสภาพเหมือนคนที่เอาหนึ่งเหรียญไปฝังไว้ในดิน อุปมาอุปไมยเรื่องนี้เขียนเป็นหนังสือหลายเล่มเป็นปรัชญาถูกถอดความเยอะแยะในยูทูบเบอร์มีมากมาย คุณสามารถไปหาได้ มันมีสองชุดก็คือเงินตะลัน แล้วก็เงินมินา ภาษาไทยเขียนว่าเหรียญมินาหรือเงินมินา แต่พอไปอ่านภาษาอังกฤษมันเขียนว่า gold coin มันคือเหรียญทองคำ ซึ่งมันจะเป็นเงินบิตคอยน์หรือเปล่าที่ทำกำไร 10 เท่า 50 เท่า ตามที่อุปมาอุปไมยนี้ได้สอนไว้ คราวหน้าจะมาคุยกันว่า บิตคอยน์ด้านศีลธรรม จริยธรรมตรงกับพระคัมภีร์ในหลายๆศาสนาหรือไม่